คุณติดเองได้ พอไม่มีสายมันง่ายต่อการจัดการ
ครับ
เข้ามาในบ้านปุ๊บเขาจะไม่ลืมขโมยไปด้วยคือฮาร์ดดิสก์ Pixel ก็เลยต้องปรับปรุงไปอีกขั้น เหนือกว่าโจรอีก step หนึ่งกล่อง เอ็น วี อาร์ ไร้สาย คุณไปซ่อนตรงไหนก็ได้
คือเป็นไร้สายที่ไปไกลกว่ามีสาย
เมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นส่งไลน์มาด้วย ไอ้บันทึกส่วนบันทึก แต่พอส่งไลน์มาผมมีสำเนาแล้วนะ ประหยัดกว่าอิสระกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่า ที่สุดแห่งคุณภาพ
คุณหนุ่ยต้องเรียนถามทำไมรู้ถึงเรื่องของ
ครับ
Pixel ของกล้องอะไรแบบนี้เยอะขนาดนี้ครับ
โอ้โห ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์นี้ครับ
ฮะ
ปีนี้เข้าปีที่ สาม เราอยากจะหาของที่มันมันดีพอต่อการใช้งาน Pixel เป็นแบรนด์ที่มีความพยายามในการปรับตัวมาโดยตลอด ไม่หยุดนิ่งต่อการอัปเดต แล้วก็ลูกค้าก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
กล้องวงจรปิดที่แบบไร้สายเนี่ย
ฮะ
มันต่างจากกล้องวงจรปิดที่มีสายไงฮะตอนผมไร้สายผมโดนไปเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ผมให้นิยาม สามคำประหยัดกว่า อิสระกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่า ประหยัดกว่าความหมายคือว่าเวลาที่คุณติดกล้องที่ไม่ต้องเดินสาย คุณติดเองได้ แล้วก็ปลอดภัยกว่าก็คือวิธีคิดใหม่ของโลกใหม่โจรเนี่ยเข้ามาในบ้านปุ๊บ สิ่งที่ขโมยเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไม่ลืมขโมยไปด้วยคือฮาร์ดดิสก์ฉะนั้น
ฮะ
Pixel ก็เลยต้องปรับปรุงไปอีกขั้น เหนือกว่าโจรอีก step หนึ่งกล่อง เอ็น วี อาร์ ไร้สาย คุณไปซ่อนตรงไหนก็ได้ กล้องเนี่ยห้าล้านพิกเซล
นี่คือเป็นไร้สายที่ไปไกลกว่ามีสาย
ใช่ คือเขาไปแตะ standard คำว่า ห้า ล้านพิกเซลได้ค่อนข้างไวและก่อนใคร เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าความไร้สายเนี่ยส่งผ่านด้วยความชัดที่สุด
ครับ ครับ
นะที่เมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นก็มี
อ
Line Notify บันทึกส่วนบันทึก แต่พอส่ง ไลน์ มาผมมีสำเนาแล้วนะ
อืมแล้วเผื่อยังกังวลใจอยู่เวลาเป็นสินค้าเทคโนโลยีเนี่ยรับประกันซ่อมที่ไหนยังไงได้บ้างครับ
ครับ ครับ ประกันเนี่ยสามปี แต่เวลาเสียเนี่ยมันจะมีจุดในการรับส่ง เซเว่น อีเลฟเว่น กว่าหมื่นสาขาทั่วประเทศส่งมาปุ๊บ
อืม
มันเสียจริงๆ เปลี่ยนเครื่องใหม่ ภายใน สาม ปีนี้ที่เป็นระยะประกันเนี่ยก็ส่งถึงบ้านเลยครับ
อืม อยากจะเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ฮะติดต่อที่ไหนครับครับ
ไลน์ แอดนะ Pixels CCTV